รวบรวมภาพจากกล้องเยอะมากนะคะ หลายร้อยตัวเลย ทั้งของตำรวจเอง แล้วก็ที่สำคัญคือการเชื่อมกับพันธมิตรภาครัฐอื่น ๆ อย่างอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่าง ๆ นะคะ โรงพยาบาลสถานศึกษา แล้วก็มีเอกชนบางส่วนด้วยค่ะ ร้านทองโรงแรมก็มี รวม ๆ ที่เชื่อมตรงเข้าระบบหลักก็น่าจะกว่า ห้าร้อย ตัวแล้วนะคะ แล้วยังมีการดึงข้อมูลจากกล้องที่อยู่คนละแพลตฟอร์มเข้ามาอีกก็เกือบเกือบพันตัวได้ค่ะ ทั้งหมดเนี้ยก็จะถูกแสดงบนแผนที่ดิจิทัลรวมศูนย์หรือที่เขาเรียกว่า e-map อะค่ะ เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการที่เห็นภาพจากทุกกล้องในจอเดียวเลย
โห เกือบพันตัว แล้วการที่หน่วยงานราชการต่างๆ เนี่ยครับ ยอมเอาข้อมูลกล้องมาแชร์กันแบบเนี้ยมันให้พลังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ นอกจากการมีตาเยอะขึ้นเฉย
พลังมหาศาลเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือมันทลายกำแพงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ซึ่งอันเนี้ยเป็นปัญหาคลาสสิกของระบบราชการเลยใช่ไหมคะ พอข้อมูลมันไหลมารวมกันที่ e-map เนี่ยทำให้มองเห็นภาพรวมความปลอดภัยได้ทั้งจังหวัดเลยค่ะ
ๆ ครับผม
แล้วก็ทำให้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งกล้องทั้งเจ้าหน้าที่ ได้คุ้มค่าขึ้นมาก ๆ เกิดเป็นเครือข่ายความร่วมมือด้านความปลอดภัยที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ผลที่วัดได้ชัด ๆ เลยนะคะ คือเวลาตอบสนองต่อเหตุการณ์ จากเดิมที่อาจจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยในการประสานงานหากล้อง ตอนนี้ลดเหลือแค่ประมาณ สามถึงห้า นาทีเองค่ะ
อะไรนะครับ จากหลายชั่วโมงเหลือแค่ สามถึงห้า นาที โอ้โห อันนี้น่าทึ่งมาก ๆ ครับ แล้วนอกจากรวมกล้องเยอะ ๆ แล้ว มีเทคโนโลยีแบบสมองกลหรือ เอ ไอ อะไรมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลพวกนี้อีกไหมครับ
มีค่ะมีเขามีระบบแจ้งเตือนป้ายทะเบียนหรือ แอล พี อาร์ นะคะ ที่จะแจ้งเตือนทันที ถ้าเจอป้ายทะเบียนรถที่อยู่ในลิสต์เฝ้าระวัง มีระบบจดจำใบหน้าหรือ เอฟ อาร์ สำหรับแจ้งเตือนบุคคลเป้าหมาย แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการวิเคราะห์ Digital Footprint หรือร่องรอยดิจิทัล อันนี้เอาไว้ติดตามเส้นทางการเคลื่อนไหวของคนหรือรถได้เลย ไม่ใช่แค่เฝ้ามองเฉย ๆ แต่ระบบมันช่วยวิเคราะห์แล้วก็ติดตามได้เลย การใช้ทรัพยากรร่วมกันเนี่ยแหละค่ะ ช่วยลดการลงทุนซ้ำซ้อนของแต่ละหน่วยงานภาครัฐไปได้เยอะ ด้านสังคมก็คือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งรัฐด้วยกันเองแล้วก็กับเอกชนด้วย ส่วนด้านเทคโนโลยี ระบบเขาก็ออกแบบมาให้มันขยายได้พัฒนาต่อยอดได้เรื่อยๆ ค่ะ มีการอบรมเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือมีการกำหนดผ่านคณะกรรมการคอมพิวเตอร์จังหวัดเลยว่า หน่วยงานราชการที่จะติดกล้องใหม่ๆ เนี่ยต้องเชื่อมโยงเข้ากับระบบ RTCC นี้ด้วย เพื่อให้การบูรณาการข้อมูลภาครัฐตรงนี้มันเดินหน้าต่อไปได้จริง ๆ ค่ะ
อ๋อ มีข้อกำหนดแบบนี้ด้วย เยี่ยมเลยครับ สรุปก็คือ RTCC ที่ตรังเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีล้ำๆอย่างเดียว แต่มันคือระบบนิเวศของข้อมูลดิจิทัลที่เชื่อมโยงกัน